วันนี้จะพามาดูอีกหนึ่งปัญหานะครับของรถที่อยู่เมืองหนาวนะครับ รถเนี่ยเวลาที่มีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเนี่ยครับอีกหนึ่งปัญหาคือ สายยางครับตามสายน้ำเนี่ยมันจะมีการหดตัวขยายตัวนะครับทำให้ตัวแคลมเนี่ยหรือไอตัว รัดเดี๋ยวผมพามาดูว่าคือตรงไหนนะ ก็คือเนี่ยทุกคนดูปัญหานี้นะครับทุกคนเห็นน้ำลงพื้นไหม อันนี้เป็นน้ำหม้อน้ำครับ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า cold leak นะฮะ cold leak ก็คือเวลาที่สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงครับ ร้อนหนาวร้อนหนาวเนี่ยตรงนี้จะมีการขยายหรือหดตัวครับ ไอตัวรัดตัวนี้ครับ มันจะมีการเราต้องคอยขันบางทีปีหนึ่งเนี่ยขันครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า พอมันหดตัวปุ๊บน้ำมันจะซึมออกตามท่อของ หม้อน้ำนะครับ เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันรั่วเหตุผลที่มันรั่วฝั่งซ้ายเนี่ยที่ผมรู้เนี่ยเพราะว่ามันรั่วฝั่งเฟรมซ้ายเฟรมฝั่งขวาเนี่ยครับ ผมจะมีสายหม้อน้ำที่ไปเลี้ยงข้างหลังนะก็คือ นี่ตรงข้างหน้านี่มันจะมีวาล์วตรงนี้ครับเราสามารถปิดเปิดได้นะแต่ตอนนี้ผมต้องไล่ดูวาล์วครับว่า วาล์วสายน้ำเนี้ยมันไปเลี้ยงที่ตัวฮีเตอร์หรือแอร์อุ่น ตรงห้องหัวเก๋ง หรือสายตรงนี้ มันไปเลี้ยงที่เครื่องปั่นไฟนะครับ ก็คือนี่ฮะ ดูจากตรงนี้ก็คือรู้ได้ว่าชาไทยเคยมีเครื่องปั่นไฟมาก่อนนะครับ พอเขาถอดเครื่องปั่นไฟออกปั๊บ เขาก็จะทำ return line นะฮะก็คือน้ำสายยางหม้อน้ำเนี่ยมันก็จะหวนกลับไป แต่นี้ผมต้องไปไล่ดูว่าวาล์วตัวนั้นอ่ะปิดตัวนี้ไหมถ้าปิดตัวนี้ก็คือ น้ำก็จะไม่มาเลี้ยงตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามันไปเลี้ยงตรงหัวเก๋งข้างบนที่เป็นใช้สำหรับฮีเตอร์ อันนั้นก็คือเราต้องเปิดไว้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราต้องไปไล่ขันเนี่ยอย่างพวกนี้ครับเนี่ย ตัวพวกนี้ เวลาเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนี่ยครับมันจะมีการหดตัวขยายตัวหดตัวขยายตัวเพราะฉะนั้นเราต้องคอยตามไขครับอย่างน้อยสักปีละครั้งนะเห็นไหมมันจะตามซึม ตามขอบตรงนี้ทุกคน ก็คือมันมีการหดตัวขยายตัว นี่ก็คือ อีกหนึ่งปัญหาของเมืองหนาวนะครับมันก็จะมีปัญหาส่วนตัวของรถที่วิ่งเมืองหนาวนะครับ จุกจิกเล็กน้อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาไล่ตามดูเดี๋ยวผมจะไปไล่ตามดูว่า มันซึมจากตรงไหนบ้างนะครับ แต่ส่วนมากมันจะมาจากข้อต่อก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติฝรั่งเรียกว่า cold leak นะก็ถ้าคนรู้ก็โอเคถ้าไม่รู้ก็อาจจะ ตื่นๆหน่อย <laughs> นั่นแหละมันก็จะซึมตามเฟรมเพราะว่าไล่จากไปตรงนี้ครับเนี่ยปั๊มน้ำ ทุกคนเห็นไหมมันจะมีท่อ มันจะเลาะไปตามเฟรมครับนี่ เดี๋ยวผมจับดูเดี๋ยวผมก็จะรู้เนี่ยอันนี้จะเป็นวาล์วมันครับปิดหรือเปิดได้ครับเพื่อไม่ให้น้ำไปเลี้ยงข้างหลังนะ เห็นไหมฮะว่าเมืองหนาวก็จะมี ปัญหาของมันครับ เห็นไหม ตามเฟรม อันนี้คือสายน้ำครับที่มาเลี้ยง ไอ้สายสองสายข้างบนนั่นจะเลาะไปขึ้นไปที่ หัวเก๋งเป็นของฮีเตอร์ ที่เหลือ จะตรงไปที่ตรงนั้นครับ เห็นไหมมันรั่วตามพื้น ผมว่าทิชชู่มาจับดูมันจะเป็นสีส้มๆก็คือเป็นน้ำของหม้อน้ำนะครับ น้ำของหม้อน้ำก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรไม่ได้พังอะไรแล้วก็แค่นั่งไล่ตามหา พวกสายนะครับ ข้อต่อ มีการหดตัวขยายตัว แม้กระทั่ง ทุกคนเชื่อไหมว่าบางทีหน้าร้อนเนี่ยเราเปิดถังน้ำมันได้อย่างเงี้ยง่ายๆนะครับ บางทีที่เวลาอากาศหนาวๆทุกคน มันจะมีแรงดูดครับ มันจะดูดก็คือเวลาหนาวมันจะหดตัวใช่ไหมสังเกตขวดน้ำก็ได้ เวลาที่เอาไปไว้ในช่องแข็งหรืออะไรนะครับ ขวดน้ำจะมีการหดตัว แต่เวลาอากาศเอาน้ำขวดน้ำไปวางไว้ในอากาศร้อนๆเนี่ยครับ มันจะพองออก ก็คือมันจะ expand ครับ คือมันจะขยาย อันนี้ก็คือปัญหาเดียวคล้ายๆกัน หลักการคล้ายๆกันครับ มีการหดขยาย หดขยาย เราก็ต้องมานั่งหาไล่ไข แต่ตรงนี้มันเป็นแบบคลิปล็อกนะ เนี่ย คลิปล็อก นะบางทีต้องมาไขเพิ่มครับเนี่ย พวกนี้คือมันคลายจากการที่นั่นแหละครับ อากาศร้อน อากาศเย็น อากาศร้อน อากาศเย็น เห็นไหมว่ารถเมืองหนาวก็จะมี <laughs> ปัญหาของมันนะ เป็นเฉพาะนะ ก็ หม้อน้ำหาย เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไล่ดูสักหน่อยนะว่า อันนี้เป็นของ เครื่องปั่นไฟนะครับ ถอดออก เห็นไหมมันมีรอยซึมทุกคนเห็นไหมครับ ตามซีลประเก็นพวกเนี้ย เนี่ย มันก็จะมี อากาศเย็นๆ แต่ว่าเวลาที่รถวิ่งอากาศร้อนๆครับ เวลาที่อากาศร้อนๆรถวิ่งทุกวันเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ไม่รั่วจอดข้ามคืนไม่รั่ว แต่เวลาที่จอดอยู่บ้านหลายๆวันเนี่ย อากาศมันเย็นครับ รถไม่ได้มีการสตาร์ทเลยเนี่ย มันเกิดการหดตัวครับ พอมันหดมันก็เหมือนกับมีช่องว่างให้น้ำเนี่ยซึมออก ระหว่างข้อต่อ แต่ตอนนี้สายแม่งลืมเลย ผมต้องไปนั่งไล่ ดูทีละสายนะ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่แล้วทุกคน ตอนขับรถวิ่งใช้งานก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ มันจะเป็นตอนอากาศเย็นๆนะ ต้องไปนั่งไล่หา สายไหนขึ้นไปข้างบนกับ สายไหนนี่ถ้าสายที่ตรงวาล์วตรงนั้นน่ะตรงมาหาตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้ใช้งาน เราสามารถปิดวาล์วตรงนั้นได้ ไม่ให้น้ำเข้ามาข้างหลัง ก็จะไม่ต้องมารั่วข้างหลัง แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันรั่วแค่ตอนอยู่บ้านครับ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร แต่ก็มาดูไว้ ว่างนะ ให้สังเกตว่าพื้นเนี่ยเวลาเปียกจากหม้อน้ำทุกคน มันจะคล้ายๆน้ำมันเลยนะ มันจะไม่แห้ง บางทีเวลาอากาศเนี่ย มันจะไม่ระเหยง่ายเหมือนพวกไอ้ น้ำเปล่าครับ เพราะน้ำหม้อน้ำเนี่ยมันเป็นแบบน้ำยาแบบกันเย็นนะครับกันแข็งนะ บางทีอากาศติดลบ มันก็ยังไม่แข็งครับ มันก็ยังจะชื้น อยู่อย่างเงี้ย เพราะว่ามันสามารถทนความหนาวได้ ผมไม่ทราบเท่าไหร่แต่ลบเยอะอยู่ครับ ที่มันสามารถทนความหนาวได้นะ อย่างบางทีเวลาเช็คลมยางก็เหมือนกันทุกคนเช้าๆนะสมมุติว่าเราเติมไว้เนี่ย อากาศร้อนๆวิ่งไปเช็คร้อนๆเนี่ยบางที100 110 115นะลองมาเช็คตอนนี้บางทีเหลืออยู่100เดียวอย่างเงี้ย95อย่างเงี้ยครับ เวลาอากาศหนาวนะอุณหภูมิมันจะ ลดเกิดการหดตัว รถของเมืองหนาวก็จะมีอย่างเงี้ยครับสภาพยางการเสื่อมสภาพที่ไวขึ้นนะครับเนื่องจาก มันเจอทั้งร้อนแล้วหนาวบ่อยๆเนี่ยมันเหมือน หลายๆอย่างไม่ว่าสีรถก็เหมือนกันทุกคนเนี่ยตากร้อนตากหนาวตากร้อนตากหนาวเนี่ยก็ทำให้เสื่อมสภาพไวครับตามยางข้อต่อรถในเมืองหนาวก็จะเสื่อมสภาพไวเหมือนกันเพราะเกิดการหดตัวขยายตัวหดตัวขยายตัวจากเครื่องร้อนจอดเย็นนะครับมันก็จะกรอบ ทำให้อายุการใช้งานก็จะสั้นลงนะครับของรถที่เจอทั้งเมืองหนาวอย่างที่ผมบอกว่าในอเมริกาเนี่ยร้อนก็ร้อนสุดๆเหมือนกันหน้าร้อนนี่40 40กว่าก็มีครับ พอบท หน้าหนาวติดลบก็ลบเยอะเหมือนกัน นี่ก็สายหม้อน้ำ ขึ้นไปเลี้ยงฮีเตอร์นะครับ ฮีเตอร์หรือแอร์อุ่นของรถ เดี๋ยวผมต้องไล่ดูให้หมดเนี่ย ที่เวลาว่างเวลาอะไรก็ มาหาขันครับ ตัวไหนที่มันเริ่มคลายๆออกแล้วก็ขันมีช่องว่างให้ขันได้ทุกปีครับ ว่าเราขันแน่นๆนะตอนนี้นะเดี๋ยวพอผ่านไปแป๊บหนึ่งมันก็จะ สักปีหนึ่งปีละครั้งเนี้ยมันก็จะเริ่มคลายออก ผมก็จะมาหาเนี่ยตาม ที่มันเป็นน็อตเป็นแบบเนี้ยเอามาหาเราก็มาหาขัน ไหนที่เป็นสายหม้อน้ำก็มาหาขันหรือก็แม้กระทั่งสายลมหรือสายอะไรพวกนี้ครับก็ขัน ถ้าเจอนะเนี่ยอย่างเนี้ย สายพวกนี้เนี่ย เห็นไหม ปัญหานะโหยแม่งโคตรสกปรกเลยขี้ดินขี้กัง ก็ต้องใส่แว่นหน่อยนะเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวเศษดินร่วงเข้าเบ้าตานะทุกคน นี่ก็ เกียร์ชาไทย หลายคนถามว่า ทำไมเกียร์เนี่ยเวลารถของรถอเมริกันหรือว่ารถเนี่ยวิ่งหัวเกียร์สั่น เกียร์เราเนี่ยไม่ได้เป็นเกียร์สายเหมือนรถ overcab หรือรถหัวแบนบ้านเรานะครับหัวแบนคือเครื่องมันอยู่ข้างหลังเกียร์อยู่ข้างหลังนะมันจะเป็นเกียร์สายก็คือต้องโยงสายเข้าไปหาเกียร์ ด้ามเกียร์ของคนขับแต่เกียร์ของรถอเมริกันเนี่ยครับ เกียร์เนี่ยอยู่ตำแหน่งตรงที่ผมนั่งพอดีข้างบนนะก้านเกียร์ก็จะขึ้นไปโดยตรงเลยนะครับยิงตรงจากห้องเกียร์เลยเพราะฉะนั้นเวลารถวิ่งบางทีจะมีการสั่นสะเทือนเพราะว่ามันเป็นแรงสั่นสะเทือนโดยตรงนะครับเป็นแกนตรงขึ้นไปไม่ได้เป็นเกียร์สาย ก็คือเป็นแกนยิงจากห้องเกียร์ ขึ้นไปใต้พื้นเลยแล้วก็เป็นให้ผมโยกคันโยกตรงๆลงมาเลยนะมันก็เลยมีอาการสั่นนะครับ เป็นเรื่องปกตินะ เนี่ยสายพวกเนี้ย เกิดการเสียดสีบ้างแล้วบางทีเราก็มาหาไล่ดูครับ รั่วตรงไหนอันไหนเสียดสีกัน สายอะไรต่อสายอะไรเต็มไปหมด โอเคครับทุกคนฮะ เดี๋ยวขอตัวลงไป ไล่หาดูสายก่อนนะ ก็เอาประสบการณ์เล็กน้อยมาฝากแชร์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ส่วนยาหม้อน้ำก็ไม่ต้องกลัวครับเตรียมไว้หลายแกลลอนอยู่ จำเป็นต้องติดรถนะบางทีก็อย่างเงี้ย หาอากาศ หาเล็กๆน้อยๆเตรียมไว้